เสียว นะครับ เอ้ยหน่อยมาเว้ย เอาโชว์ต่อเลยไลฟ์อยู่เลยโชว์ต่อเลยโชว์ต่อเลย ไป ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ได้ ชันสวัสดีนะครับ
ขึ้นโดนสอบ
นี่อีแซง สวัสดีทุกท่านนะครับ 40,000 กว่าคนที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามเซิร์ฟสเก็ตเปิดใหม่นะครับหทัยราษฎร์นะครับ Surfpark hatairat ตามที่เช็คอินเลยนะ แล้วนี้ ramp มาลงใหม่นะครับ นี่ ramp มาลงใหม่มีรอยเจิมมาแล้ว นะครับสมาชิกก็ เข้ามาเล่นกันนะครับเล่นได้นะครับทั้งมือใหม่มือเก่านะครับ เล่นได้หมด นะครับ จริงๆแล้วมันจะดูแคบไปนะเพราะเดี๋ยวจะเอามาอีกลูกหนึ่งก็จะเอามาอีกลูกหนึ่งนะครับ เอามาอีกลูก เพื่อจะได้หน้ากว้างหน่อยนะครับ อันนี้ถือว่าหน้ามันแคบไปนิดนึงแดกล้อไปแล้วครับ พี่ตั้มโชว์หน่อยโชว์ไปแล้วครับยางฉีกไปแล้วฮะ โถนี่ถ้าเกิดไม่ติดไลท์นะ จะถือไปแล้วขึ้นแรมโชว์ด้วยได้ป่ะหน่อยโอ้ยทันมาไม่ทันอ่ะ โอ้ยทันไม่มาแก กาก นี่ดูโปรอย่างนี้เนี่ย สูงต่ำเตี้ยแคบไม่มีปัญหาครับ โปรก็เล่นได้ครับ ปุ๊บฟ้าบไอ้เรียกซินนี่มาโชว์เด้ ซินนี่ เดี๋ยวโชว์พี่หน่อย Live เฟซบุ๊กอยู่จัดให้ดอก นี่น้องซินนี่ครับน้องผู้หญิงคนนั้นเล่นเก่งครับ นี่ snap เข้าหน้าผมเลย ทันมันอ่อนจริงอ่ะ แท็กกันมาดิโธ่ <laughs> เด็กคุ้ยฟางหมด เปิด เปี้ยวไปต่อ อันนี้มีแรมนะครับตรงก็จะเป็นสนาม นะครับวนได้นะครับ carve ได้นะครับ ใครจะฝึกใครจะเล่นตรงก็เป็นลานฝึกข้างหลังนะอันนี้ก็เป็น carve นะครับ carve ไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้นะครับแล้วก็มีเป็นเดี๋ยวจะมี speed bump มานะครับแล้วก็จะมี wave ramp มานะครับเหมือนรูปตรงนู้นที่เห็นนะเป็น wave ramp อยู่ตรงกลางเอาโอ้โหเนี่ย drop ไปแล้วครับอันนี้ลูกหน่อยครับ เจ๋งเลย ซิดนีย์โชว์หน่อยพี่ทีมบอก ซิดนีย์โชว์หน่อยพี่ทีมบอก ซิดนีย์โชว์ไปแล้วนะอัดคลิปไปแล้วแต่เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดู เหนื่อยแล้วเหรอ โอเคโอเคจัดให้เลย ครับ นี่ดูน้องเนี่ย มดต้องมาปลดล็อกแล้วมดปลดล็อกหน่อย อย่างแคบ นี่สองโปรสองโปรเอาว่าไงหนู มาแล้วปึ๊บ ไป อันนี้ก็จริงๆก็อันนี้โปรแล้วนะครับเขาก็ไม่ก็ใส่เครื่องป้องเทคกันนะเดี๋ยวแต่เป็นเราเนี่ยเราใส่หมดดูดิ นะครับถ้าจะขึ้นแรมนะตะคาบยังโอเค เรามือใหม่หัดกิ้งครับอะไรไม่มีแล้วยุคนี้นี่เดี๋ยวดู snap เข้าหน้าเลย อ้าวจบแล้วไปลูก อ่ะข้างหลังก่อน อ่ะหนูไปก่อน อ่ะหนูไปก่อนอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเลยครับปื๊ดดิ เดี๋ยวเอา snap เข้าหน้าผมเลยนะแต่ไม่ต้องเอาบอร์ดมานะ เฟี้ยวดู โอ้โหเป็นไงแม่งขอบพอดีอ่ะเดี๋ยวให้ดู คนนี้ snap โคตรโหดอ่ะ ไงเป็นไงมดดู ที่แค่นี้ไม่พอผมหรอกไม่พอเล่นเหรอ ไม่พอเล่นหรือไม่พอ snap เอาชงให้แล้วตบด้วย เยอะโอ้ไง อย่างโหด นะครับ โอ้ เฟี้ยว Your turn ปื๊ด นี่ครับเลิกเรียนก็มาเลยครับน้องอิฟแซง นี่ครับ สนับสนุนหลักโดยพ่อหน่อยครับพ่อหน่อยเป็นสปอนเซอร์ ไม่พอกิ้งโอ้ยเฉียบเลยอ่ะชงให้หวานเจี๊ยบขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน เอาต่อเลยไลฟ์สดไปเลย นี่ ดูเขาเล่นมันง่ายง่ายวะแล้วมด ขึ้นหมุนหมุนแค่เนี้ย ไม่เวลาขึ้นจริงแม่งขึ้นไปแล้วแม่งโคตรเหวอเลยเว้ย แบบไอ้เหี้ยขึ้นเสร็จปุ๊บแม่งเหี้ยสูงว่ะ ดูเหมือนดูแบบเหมือนเราขึ้นไม่สูงนะแต่จริงๆแม่งสูงอ้าวครับ เบียร์ช้างเป็นสปอนเซอร์ครับ <laughs> บอร์ดสีเดียวกับเบียร์ช้างเลย ไม่เป็นไรครับอันนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ครับถ้ามี protect สนับเข่าสนับศอกก็ดีมาก ใครต่อแล้วใครต่อแล้วเร็วๆใครต่อแล้วว่างอยู่เลย ใครต่อแล้วไปลูก ลอง นี่ครับมือใหม่มือเก่าลองได้หมด มาไม่เป็นไรครับลองได้หมดทุกคน เดี๋ยว ดูบรรยากาศอื่นมั่ง เดี๋ยวก็จะมี wave ramp หน้าอยู่ตรงกลางนะถ้าไม่อะไรผิดนะ แล้วก็มีลูก speed pump เนี่ยเหมือน pump track เนี่ยนะครับมาอีก6ลูกนะครับ แล้วอาจจะขยายข้างหลัง ให้เป็นที่ carve ได้ไกลๆ ตรงนี้จะเป็นที่อุปกรณ์อย่างเดียวนะครับ ก็กฎกติกามายากก็มีอยู่ใน surf park นะครับห้ามปีนรั้วก่อนเข้ามาก็ต้องสแกน อุณหภูมินะครับแล้วก็เขาอนุญาตพวกอุปกรณ์ให้เล่นแค่เซิร์ฟสเก็ตอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้แบ่งแยกหรอกแต่อุปกรณ์น่ะมันเจอล้อสเก็ตบอร์ดบางอันที่แข็งๆอ่ะอุปกรณ์มันเป็นไม้อัดมันก็จะพังง่ายนะครับ นี่ มันก็เนี่ยมีเด็กๆมาฝึกเยอะแยะนะครับ อีกหน่อยจะมีแบ่งแบบว่าเป็นโซนฝึกอันนี้ก็เล่นๆกันไปก่อนนะครับเขาก็ทำให้เล่นฟรีนะตอนนี้นะครับยังไม่เก็บค่าใช้จ่าย ถือว่าดีมากนะครับ เนี่ย ปุ๊บไง โหเฟี้ยวๆงั้นเลยอ่ะ ถ้าเกิดไม่ติดถือมือถืออยู่นะจะขึ้นเป็น จัดโชว์สักดอกกันเนี่ย โอ้เห็นไหม แต่ล้มก็ไม่เป็นไรมากครับล้มให้เป็นไม่เจ็บเยอะ
เราต้องจับปี
ก็ดูบรรยากาศครับมีร้านข้าวตรงนู้นนะครับแล้วก็มี ของต่างๆนี่นะ ลูกเล็กเด็กแดงก็มาเล่นได้นะครับขอให้มี safety นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะมีมันเขาบอกว่าอีกหน่อยอาจจะบังคับ safety นะว่าอุปกรณ์ขึ้น ramp ต่างๆนะครับเพราะว่า ทางเจ้าของที่เขาก็ไม่อยากจะให้มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะ เราก็จะมีปรับปรุงเรื่องก็ค่อยๆทำครับแม่เขาหมดไฟไปแล้วโอ้ยไง อันนี้ไฟล้อแดงครับไปทุกที่ล้อส้มเด นะครับไฟล้อส้มไปทุกที่ครับ ถ่ายตั้งแต่แฟชั่นครับ ยาวมาเรื่อยเลยครับ โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันเมื่อยแล้ว นะครับ ใครเล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่ก็มาได้ครับแถวนี้ตอนนี้สนามมีหลายที่นะตรงหทัยราษฎร์ก็คร่าวๆว่าจะมี pump track เปิดอีกนะครับก็ติดตามข่าวกันแล้วกัน โอเคครับขอบคุณรับชมครับสวัสดีครับผม